สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับหนีเที่ยว Sat and Sun ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ไร่เหมือนจันทร์ไร่เหมือนจันทร์ เป็นไร่แคนตาลูปนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ไร่เมล่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ตอนนี้อากาศร้อนมากเลย หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปดื่มน้ำกันนะคะ ค่ะ ข้างในนี้นะคะก็จะมีเมล่อนพันธุ์ลูกสีเหลืองๆนะคะ เราไม่รู้ว่าเรียกว่าพันธุ์อะไร แล้วก็สีเขียว หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันว่าหวานหรือเปล่า ตอนนี้นะคะเราจะมาส่วนของจัดสวนถาดนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่า ต้นไม้ที่เราจัดจะสวยแค่ไหนตามไปดูเลยค่ะ สามารถจัดสวนกระถางได้ ราคาขึ้นอยู่กับขนาดกระถางแล้วก็ต้นไม้ แต่ว่าวัสดุพวกหินก็จะฟรี เลือกเป็นกระถางที่เราเลือกนะคะ ขนาดจะค่อนข้างไม่ใหญ่มาก ใบละ 40 บาท แต่ว่ามันก็จะมีหลายไซส์หลายราคานะคะ 50 60 แล้วแต่เลือก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเพ้นรูปกันนะคะ ไปเลย ก่อนที่เราจะไปลงสีกระถางนะคะ เรามาเลือกต้นไม้ก่อนว่าต้นไม้ต้นไหนจะเหมาะกับกระถางของเรานะคะ เราเลือกเป็น cactus เพราะว่ามันทนแข็งแรงนะคะ มีหลายแบบเลย นู่นเจริญแล้วโตแล้ว นี่นะคะเราเลือกต้นไม้ได้แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะ เพ้นรูปบนกระถางนะคะ แล้วเราก็เลือกอุปกรณ์ตกแต่งเป็นหมา น่ารัก เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็คิด ธีมกับสไตล์ของกระถางแล้วนะคะ ก็เป็นโทนสีฟ้ากับเขียวนะคะ
นี่นะคะ จากการที่เราจัดสวน เอ้ยไม่ใช่ วาดกระถาง1ชั่วโมง ใช้เวลา1ชั่วโมง ผลงานเป็นเท่านี้เท่าที่เห็น2ใบ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปจัดสวน ตอนนี้เปลี่ยนต้นไม้แล้วนะคะ ต้นไม้เป็นต้นนี้ค่ะ สวยไหม
แย่ในที่สุดนะคะ เราก็ทำ กระถางเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ดินเข้าไปนะคะ ดินที่นี่เนี่ยดีมากเลยนะคะ
นี่นะคะ ก็ต้นไม้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สวยงามมาก อันนี้ของเรา อันนี้ของฟิล์ม ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ที่นี่ไร่เหมือนจันทร์ก็ยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe หนีเที่ยว Sat and Sun ของเรานะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆของพวกเรานะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปของเรานะคะ บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะ